ฮัลโหล สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง PYB Finland Channel คนเก่าคนเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมมือนี้นะครับผมมาเบิ่งน้องโกกีเบอรี่นะครับผมน้องชายพี่บ้านฟินแลนด์สุดหล่อนะจ๊ะ อุ๊ย สุดสวยจ้านะครับผมมือนี้น้องก็จะแต่งตัวอ่าโดยแม่ปอเมคอัพนะครับผมขึ้นทำการแสดงมือนี้เป็นครั้งแรก แต่งหน้าแต่งตัวเป็นผู้หญิงครั้งแรกนะครับผมจะมาแต่งเป็นชาย นะครับผมกระบากันไปพี่น้องมือนั่งก็จะขึ้นไปร้องเพลง ไปทำการแสดงพี่น้องหลายๆคนก็ถ่ายติดตามว่าโกกิเบอรี่นะฮะผมมาร้องเพลงวงแพรวพราวครั้งแรกจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะจะปังหรือจะปัวหรือจะล้มเหลวหรือจะพระมหาเทวีเจ้าก็ว่ากันไปพี่น้องเบอร์นี่ตอนนี้คือแต่งหน้ากันอยู่ แม่ปอก็ ใส่แมสนะฮะเพราะเพิ่งเมื่อเช้ากินแกงหน่อไม้ส้มมา
ไม่ได้กลัวโควิดนะคะ
กลัวลูกค้าได้กิน
กลัวลูกค้าได้กิน
ตอนนี้แต่งหน้าลุคอะไรแม่ไม่บอก บอกได้ก็เบาๆอยู่ก็แบบเป็นเป็นนางรำลุคสวยเนาะแต่ไม่รู้ว่ารำอะไรวันนี้
ลุก ก็ลุกสวยงาม ต้องรอดูค่ะ
ต้องรอดู อันนี้การคิ้วเราบ่เนี่ย
กันแล้ว
ไม่น่าหรอเป็นสปาเป็นทรงเก่าๆ
เมื่อกี้มันลามเหรอ
อันนี้เราใช้รองพื้นของนาริตะแบนนะจ๊ะอืม
เครื่องสำอางทุกอย่างเป็นของนามิตะ
ใช่ พี่น้อง เห็นป่ะนี่ ปูปูยชนีกระเทยแต่งให้กระเทยรุ่นลูกนะจ๊ะวันนี้
โอ๊ย
เขาก็จะเข้าขากันหน่อยเพราะว่าเขาก็ เนาะแม่ปอว่าสมัยก่อนแม่ปอสวยกว่านี้อีกไม่ใช่หรอ
ก็ไม่อยากพูดเยอะก็สวยกว่านี้วะ
ใช่ไหม เออไม่อยากพูดเยอะ
ก็นางงามเดินสายเนาะ
เดินลำหวานหวานต้องรอโชว์สัพพายอย่างแม่ปอ
ต้องรีบแต่งเพราะวันนี้มีเยอะ แล้วก็ เราแสดงด้วย
คุณแม่มาแล้ว
อะไร
เอาไม่รังเหรอทำไมวิ่งหนีน้องเฉย
เอาเขาจะมัน เขาก็เราได้อยู่แล้วไง
เราก็ลงไปอยู่แล้ว
ก็ใช่อยู่ แล้วเสาแล้วทำไม
บอเดี๋ยวของเขาจะบานโอเค
วันนี้เราก็จะแต่งน้องโกกีแบบเป็นสาวสวยสาวหวาน
เป็นไงบ้างวันนี้ พี่สะพ้ายอันบอกพี่สะพ้าย
หน้าเรียมมุ่งๆแล้วค่ะ
พี่สะพ้ายกับน้องสะพ้ายบอกเออไม่น้องสะพ้ายเออนั่นบอก
อ่า
อ่า
น้องอะไร
เอาเอา
เอา
โอ้อาอา
ไม่แบบเรียกแบบสะพ้ายสะพ้ายน้องอะไรเออ
อันนี้พี่สะใภ้
น้องผัว
น้องผัว
โอ้ย
อืม
พี่สะพ้ายก็น้องผัว เออแฟนคลับบอกว่าพี่ถือใจพี่สะพ้ายน้องลองมากหมอล่ำคือยังพี่สะพ้ายสินะเออ
เอาก็มามาล่ำเนาะ
อันนี้น้องเมีย
ฮะ
น้องเมีย
น้องเมีย อะไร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 กับน้องเมีย
น้องงัวน้องงัวน้องเขาบอกว่าอะไรอร่อยกว่าน้องงัวเออโอ้
งัวน้องเมีย น้องงัว เออกับว่าเนี่ย อะไรอะไรกับน้องงัวก็คือน้องเมียมาตีโอ้สิมาน้องเมียยังมาเป็นเถาก็เมียนอีกพี่น้อง นั่นละอันรอติดตามมือแรงแล้วสิเบิ่งว่าเพิ่นลูกใดมือนี่พี่น้องเพราะว่าแม่ปอกแล้วก็แต่งสุดพลัง สุดสลิกิโก
ชุดแม่ปอสิบกิโล
สุดกิโลเหรอ อุ้ย
อลังการโชว์มาก นี่ครับ ชุดแม่ปอแบบว่าสิบกิโล
อ่าฮะ
ไม่ได้ request เองนะเขาเตรียมให้
อือฮึ
ทีม costume น้องนนท์เตรียมให้
จับน้องโกกีแต่งสวย เมื่อแรงจะได้มัดตาสัง
โอ้โห
เอาก็พูดจริงไม่ได้พูดจริงไม่ได้แม่ต้องแบบอ้อมๆเอาเขามือแรงเขามีวิธีมัดตาสัง
ทำไม
ในฉากด้วย ต้องติดตามเด้พี่น้องอันนี้ถ้าว่าติดตามไม่ได้ว่าให้ตกใจ
ว่ามีไอ้คิมอันสร้างเป็นไหนอยู่
เออ สร้างเตียนรถปัญหามันบึ้มมากเธอจะอยู่ใส่สนามเนี่ย
เอาตัวเดียวเลยพี่จะเอา
งวดนี้บุ้ยบีเอ็มก็เลยบอกสั่งให้งวดก่อนมีเอ็มแบบสั่งหลอกให้สั่งหลอกเขาไง น้องน้ำตาลเดี๋ยวไวๆนี้จะมีเปิดช่อง YouTube ให้นะ บางคนก็บอกว่าน้องน้ำตาลเป็นใครเป็นลูกของพี่สาวพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดีท่านครับเนี่ย
สวัสดี
น้องก็ยังเล็กอยู่เนาะบางบางทีน้องก็อาจจะพูดสวนก็ ทำยังไง
ขอโทษค่ะ
แล้วก็จะนำไปอะไร
เอาไปปรับปรุงค่ะ
แก้ไขใช่ไหมเออคนเราก็เรียนรู้กันไปเนาะอันไหนที่ยังไม่รู้ก็ค่อยๆหัดกันไป
อะไรยังไม่รู้เราก็ไม่รู้เอา อันไหนที่ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้
หรอ
อืมเราก็ไม่รู้อ่ะ
อันนั้นก็อยู่ข้างในก็พนักงานออฟฟิศนะคนหนึ่งอยู่นั้นนะ เดี๋ยวเพื่อก็จะใช้งานแบบ
แต่แต่
สต็อกสต็อกแอดมินเพจยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อลืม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 ทำความสะอาด
ไปแล้วปะนี่
ไป
อืม อันนี้ก็ลองลงแป้งอยู่มาดูกันว่าโกกิจะรอดหรือจะไม่รอดนะจ๊ะโอเคจ้าเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้โกกิเบอร์รี่กำลังใส่ชุดนะคะ แต่งชุด มื้อนี้เฮ็ดอีหยังมื้อนี้
เอาบอกว่าอะไรนี่มันล่ำ
โอ้โอเคจะคอยเบิ่งในไลฟ์สดเนาะ
ดูชุดเอานะคะว่าทำอะไรนะคะ
เป็นชุดที่ใส่ร่วมการแสดงไลฟ์สดครั้งแรกของน้องโกกิ
เชด
เออเดี๋ยวเห็นไม่กิ้งกันนะ
สวัสดีค่ะ
เอาแน่ เอาไม่ได้
เพิ่มพลังเหรอคะ จ้ากำลังอันอยากนอนหาวสักพักใดเทื่อละ
แล้ว น้องนายเป็นโควิดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ของนั่นกับของของสองตัวนั้น
ไม่ได้เติมอย่างเลยเติมแค่นี้
ไม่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 เครื่องกรอง
ต้องบอก
เรื่องนี้เครื่องกรอง
ตัวมันจะใส่นี่
ได้กล่องกล่อง กล่องนั่นแหละ
เข้ามาชมการแสดงในไลฟ์สดนะคะ
ครั้งแรกที่แต่งชุดแบบนี้ใช่ไหม
ครั้งแรกที่จัด
จัดเต็มใช่ไหม
มาดามจูนนะคะ
สวัสดีค่ะ เอลูกสาวค่ะแถวนอน
ถึงเท่าไหร่ใส่ไม่หมดยังว่า ดีเนาะ
มันหนักมากเลย
นี่ก็คือบรรยากาศก่อนไลฟ์นะคะ
ก็จะ ตอนนี้นะคะพี่น้องคะก็แต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ นี่นะคะ ก็จะเป็นคุณแม่แม่ข้างหลังนะคะ ที่คอยแบบว่าแต่งให้เรานะคะ อันนี้ก็จะแต่ง อันนี้ก็จะแต่งให้เราเองอันนี้ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่แมว
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าคิดต่างกันแล้วล่ะ
ถ่ายคลิปต่างกันแล้วค่ะ แต่เราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นปั้นหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ปอนะคะ ก็วันนี้ บิวหน้าให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
present ตัวเองไปเลยลูก
present ตัวเองใช่ไหม
พิธีกรช่องพี่บ้านไปเลย
โอเคค่ะมื้อนี้นะคะ อันนี้คือน้องน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีช่องเนาะเดี๋ยวต้องรอติดตามรอชมกันนะคะ ทุกคน อ๋อตื่นเต้นมากพี่น้องคะแต่ให้น้ำตาลถ่ายพี่ให้ดูแบบเต็มตัวดีกว่าน้ำตาลมา ถ่ายแบบเต็มตัวให้ดู รู้ว่าหนูทำได้นะคะ อันนี้นะคะพี่นะคะก็เป็นแบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องแบบว่าเต็มมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะคะเดี๋ยวจะหมุนรอบให้ให้ดูหนึ่งรอบนะคะหมุนโชว์ เบาๆเนาะหมุนเบาๆเครื่องก็จะแบบว่าเยอะนิดนึงนะคะ แบบเยอะบ้าง
เยอะ
ลายบ้าง
แบบดูรู้เลย
ใช่ไหมโอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูน้องน้องเคสดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
เคส มั่นใจบ่ มั่นใจบ่ <laughs> ว่ามั่นใจตรงกับพ่อนี่แหละ
เดี๋ยวถ้าหมดโควิดเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแบบ ไปไปล่องแพอะไรอย่างนี้กัน
แม่นี่ดอก ไม่ได้กินยังไงจะไหนผมไป
ครับผมกับสวัสดีพี่น้องเป็นแฟนแฟนหมอลำครับผมครับผมนี้ครับผมนาฬิกาในครั้งที่สิบสามครับผมเจอกับพี่น้องคือเก่าคือเดิมนะครับขอบคุณพี่น้องที่
เอ๋มา ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เตรียมตัวขึ้นเวทีตุ้ยนุ้ยเป็นมาลาปะแปบ
ครับอันมื้อนี้รับบทบาทเนี่ยพวกครับนี่กติตบไทย
เอาของไอ้วันลูกของไหนให้ดูด้วย
กติ
ถึกหนักใช่ป่ะ เอาไหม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 เออเฮโซ เออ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 น้องเคสน้องเคส
โอเคพ่อ
น้องเคสเป็นนางอะไรนางไหวันนี้ ให้ไหนให้ไหน เฮ็ดไปด้วยตื่นตื่นตื่นเออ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 
เออ
โกกี้โกกี้เอาแม่ โกกี้ให้ไหน เออเออ
เนี่ยแน่
ปั้นคืนสร้างคืนเข้าไป หมุน ปาดหน้าปาดหลัง
โอ๊ยพี่น้องมาดู
มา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 ยืนสามคนเฮี้ยงกันเนี่ยมายืนสามคนเฮี้ยงกันหน่อย
เอาไปไหม
ดาวดวงดาวดวงใหม่ได้พี่น้องดาวดวงใหม่ของแสงทองฟินแลนด์นะครับผมที่กำลังจะลุ่งพุ่งสู่ฟ้าหรือเมน ก็เลือกฟ้าหรือเมนก็เลือกเอาที่จะเลือกเอาเนาะเขาเองเลือกเอาเองนะยังไงก็ไม่มีอะไรบังคับใจดิดาวรุ่งพุ่งสู่ฟ้าหรือเมนเลือกเอาเองนะครับผมนี่แหละฝากติดตามน้องๆกำลังอ่าก็ได้กินอายุน้ำล้นหลานพี่น้องเอ้ยเขามาเถ่าแล้วเขาก็หากินไม่ได้ดอกก็เอาลูกหลานมาปั่นคืนกินฮะ เถ่าแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ตูเนอร์ Channel นะพี่น้องกะมื้อนี้ก็ได้รับบทบาทอีกแล้วนะผมสุดแรกเป็นนั่นเอียงกับแกมกับแกมอีหยังนี่แหละเขาเจ้าเอิ้นนะผมแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นหรอกนะครับ
เอาไป
อัน
ผมไม่ค่อยได้ยินนะเนาะ
หัวหัวแต่มาซ้อมว่างอันที่ขึ้นเวทีนะพี่น้องใส่ชุดปึ๊บก็มาซ้อม
โอ้ย ตาลิโตนนะ
แล้วก็มื้อนี้ได้รับบทบาทเนี่ยอีหยังแน่นะพี่น้องก็สิมีอ่าเป็นเล่นคล้ายๆ เอ็ม วี ประกอบเพลงนะผมประกอบก่อนที่ร้องเพลงนะผมแล้วก็จะมีร้องเพลงด้วยนะผมเป็นช่วงกลางๆนะพี่น้องก็เป็น เป็นเพลงไหมนะพี่น้องหมู่บ้านหมู่ก้อนกับตั้งใจแบบแกะเพลงอย่างหนักเลยนะพี่น้องแต่ว่าก็สิร้องร้องพี่ร้องถือร้องอะไรก็สิถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งคือเก่านะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ นักเรียนค่ะ มื้อนี้กะ ได้แบบจับจูดอีกแล้วเป็นไรเลย
แม่น
ไม่มีการซ้อมเลยทั้งสิ้นเลย
วันนี้ได้รับบทบาทอะไรบ้าง
เรียกว่าแสดง เพิ่มยัง
นั่งไห
เพิ่มยัง
อันไหน
เขาแสดงอะไร
ไอแสดง เอ็ม วี ประกอบเพลง แต่ว่าบทบาทนี้เป็นนั่งไห
บทบาทนี้เป็นนั่งไห ก่อนกับโบเป้มาถึงจังหวะ
เพิ่นฟ้อนงามที่เราเพิ่นบ่มั่นใจคือ
โอ้ที่ยังมาถึงจังหวะ
ยืนยืนนิ่งยืนนิ่งเออบทบาทต่อไปก็จะเป็นแสดง บทบาทบทเศร้าๆประกอบเพลงเออ
แค่ได้น้ำตาขึ้นทีไรวันนี้
มีบทไหนก่อนนี่
ต้องตั้งใจเลยนะคะ
แล้วก็นี่ไหนอีกได้ร้องเพลงอีก
แล้วก็ร้องเพลง
ร้องเพลง
ตื่นเต้นแห้ง
ตื่นเต้นตื่นเต้นก็ร้องก่อนเนาะ
ด้านคณะร้องเพลงทางเป็น สอบมือสั่นแบบ สุดยอด
มือสั่นโอเคนะครับผม
สวัสดีค่ะโกกิเบอรี่ค่ะวันนี้นะคะพี่น้องกับเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาร่วมนาริตะไลฟ์ครั้งที่สิบสามนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะทุกคนไม่แน่ว่าครั้งหน้าอาจจะได้มาอีกนะคะพี่น้องคะการเพื่อนนี้ก็ได้รับบทเป็นนั่งไห้นะคะพี่น้องเป็นนั่งไห้แบบตัวตัวเองเลยเนาะเพราะว่าเข้ามาแบบเป็นเปิดเปิดวงสินะเป็นเปิดไลฟ์เปิดวงครั้งแรกสินะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีการล่ำเตยพี่น้องคะเราจะแสดง เอ็ม วี ร่วมกันเนาะเตยแบบเตยซ้ำก่อนมันมวยมันหวานค่ะประสานเสียงนะคะ ไปก่อนขอบคุณค่ะ